สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้ว วันนี้มาชวนทำเมนูคลายร้อนกันอีกแล้วค่ะ และเมนูนี้นะคะ ชื่นใจหอมหวานเลยนะคะ กับวุ้นไข่ใบเตยนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่คลายน้ำหยิบคำไหนนะคะ ชื่นใจทุกคำนะคะ ด้วยส่วนผสมใบเตยซึ่งเป็นสมุนไพรนะคะ แก้อ่อนเพลียนะคะ อย่างดีนะคะ ในหน้าร้อนนี้เราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราจะใช้ใบเตยนะคะ ประมาณ 20 ใบนะคะ ตัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ พอท่วมใบเตยนะคะ แล้วปั่นค่ะ ให้ได้อย่างนี้ แล้วกรองลงนะคะ และใส่น้ำเพิ่มนะคะ จนได้ 500 กรัมค่ะ หลังจากนั้นโรยผง วุ้นตานางเงือกลงไปนะคะ พิกัดผงวุ้นอยู่ใต้คลิปค่ะ โรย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 และก็แช่ทิ้งไว้นะคะ 10-15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นจ้านำไปตั้งไฟกันนะคะ ตั้งไฟนะคะ จนผงวุ้นเดือดนะคะ แต่ต้องคนตลอดเวลาไม่ให้วุ้นนั้นนะคะ นอนก้นนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เรามาตี ไข่กันจ้า ไข่1ฟอง ตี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  พอผงวุ้นเดือดในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เรา จะใส่น้ำตาลทรายลงไปจ้า หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยๆใส่นะคะ ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราไปเทในถาดกระเบื้องเลยนะคะ พิกัดถาดกระเบื้องอยู่ใต้คลิปค่ะ เทลงไปในลักษณะนี้ให้มันเซ็ตตัวนะคะ หลังจากเซ็ตตัวแล้วนะคะ เรามาตัดแบ่งกันค่ะ ตัดแบ่งแล้วนะคะ ได้ในลักษณะอย่างนี้แช่เย็นออกมาชื่นใจตลอดเวลาแน่นอน อยากให้ไปทำเมนูคลายร้อนเมนูง่ายๆ ประหยัดเงินเมนูนี้กันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ มีคลิปขนมอื่นๆนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ